พินแบทแมนมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม แบทแมนครับ
หมามีฝนค่ะ
ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แบทด้วยนะครับ ส
สวัสดีคร
วัสดีครับ
ับ วันนี้มาเจอกับเราสามคนแม่ลูกหลานหมามีฝนแล้วก็
แบทแมน
ใคร
PJNJ
เจเจตั้งใจเรามาเล่นเกมอะไรอีกแล้วเนี่ย
เอาเปิดมา เฮ้ยเจเจวอลคอมโบ
บอกเพื่อนๆก่อนเรามาเล่นเกมอะไร
แบท
เกมอะไร โลอะไร
โลซาบอก
Roblox map อะไรวันเนี้ย
map ต่อสู้ด้วยลิ้น
ก็คือเข้ามาเราสามคนลิ้นยาวเลยใช่ไหม
เลซีกี เบ
เราจะใช้ลิ้น
ซีกี
ต่อสู้กับคนอื่น
เฮ้ย ใครมา เอ้ย มีคนมาทำหนูตกกับเพื่อนน่ะ
อ่ะ ตายไปแล้วเหรอเดี๋ยวมันมิจะฆ่าตั้งใจให้ได้ โอ้โห
เจ๊ตั้งใจตีมืออยู่
ทุกคนในแมปคือลิ้นยาวมาก
หนู แบบนี้เราสามารถเปลี่ยนลิ้นพอเราเปลี่ยนลิ้นเราจะมี skill
มามีจะต่อสู้กับโอ๊ย
อ๋อ เราเล่นไปเรื่อยๆ เพื่อเก็บ
เดี๋ยวหนูจะร่วมมือกับเจเจเพื่อจะ
เหรียญ
เดี๋ยวหนูจะร่วมมือกับเจเจเพื่อต่อสู้กับมามี
บางคนเขาไม่ปีกด้วยอะแบท
ก็เขาเติมอ่ะ
อ๋อเติม ตอนนี้เหรียญลิ้น เห็นเหรียญลิ้นทองทองปะแบทโอ้ทำไมแบทมี200กว่าแล้วล่ะ ตั้งใจมีเท่าไหร่
ตอนเปิดคลิปแบตตีคนใน
ตอนนี้แบบนี้ไม่ 70ตั้งใจมีเท่าไหร่
ตอนเอ้ย มามี
อย่าต่อสู้กับแบบนี้สิโอ๊ย
โอ้ยมามีมาจับคังวะจังหวะ
เอา
skill หนูหายหมดเลย
ตั้งใจมีเหรียญลิ้นเท่าไหร่
พี่สกายจอยมา
ตั้งใจขา
อะไร
หนูมีเหรียญลิ้นเท่าไหร่
เฮ้ย
260
แสดงว่ามันมีน้อยสุด
ไม่ของหนูมี 267แม้ว่าของเจเจ
มันมีตาย ถ้าเหรียญเยอะเราสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้างนะมันมีร้านค้าลองไปดูในร้านลองซื้อ
โอ้หนูเพชรหนูมีเพชรน้อยสุดทุกคนเอาเพชรมาจากไหนกัน
เพชรไหนอะออกเพชรนี้มาสอง
เอามีคนมาแย่งตัวหนู
น้องแบ๊พูดดีๆครับ
ก็หนูตีแล้วพอเลือดเขาน้อยก็มีคนมาแย่งเขาเล่นขี้โกง
นี่คือมีตีมั่วไม่ได้มองเลยใครเป็นใคร
นี่
ไหนพี่สกายไม่เห็น
ด้านหลังนี่ ทุกคนคนที่มีเพชรเอาเพชรมาจากไหนกัน
ไม่รู้ขึ้นมาเองอ๋อเวลาตีแล้วมันจะมีไอตัวกระจาย
มามีหนูขอตีมามีหน่อยหนึ่งท
นี่ไงตีพี่สกายเลย
ี
มีใกล้ตายแล้วนะ
หนูใกล้ตายก่อนมามีต้องเยอะหนูตีพี่สกายไปเมื่อกี้
ทำไมเราต้องรออ๋อต้องกด
เฮ้ย มีคนมาต่อคอมโบอ่ะ
อ๋อตรงนี้คือ combo ใช่ไหมตรงนั้น
แบทมาดูลิ้นพี่ดิอยู่ดีลิ้นพี่ก็เป็นอย่างนี้
งั้นแบทเปลี่ยนลิ้นดีกว่า
ทำไมต้องเปลี่ยนลิ้นเหมือน
อ๋อแบทเวลาตี combo เราจะได้เพชร
ไม่มามีแบทเปลี่ยนลิ้น
ตายละ
หนูก็เปลี่ยนลิ้นเหมือนกันหนูเปลี่ยนลิ้นก่อน
เออนี่ไงเปลี่ยนลิ้นอุ้ยลิ้นแบทเท่อะไม่เปลี่ยนมั้ง
อะไรหนูเปลี่ยนก่อนหนูเป็นคนเปลี่ยน
อ๋อโอเค
อ๋อ พอเราเปลี่ยนลิ้นแล้วพอเรากดต่อยอ่ะมันจะเป็น skill
นี่เวลาเปลี่ยนลิ้นเราต้องเสียค่าเหรียญทองลิ้นชมพูคือ150
ลิ้นชมพูพอเราเปลี่ยนปุ๊บเวลาเราต่อยมันจะดีขึ้น
อ๋อปีกเสีย Robux ต้อง49นะ
บอกแล้ว เฮ้ยลิ้นตัวนี้ฟาร์มง่ายมากเลยอ่ะ
อ๋อร้านค้าคือทุกอย่างเสีย Robux หมดเลย
ใช่
มีแค่ลิ้นเท่านั้นที่เราจะเสียเงินในเกมได้
เอา
เราต้องมาลุมต่อสู้กับหมาหมีสุดอ้วนมากเลยนะพี่ปะ
เจ๊เบสกับเจเจจะช่วย กันต่อสู้
เฮ้ยแม่
เฮ้ยตกใจหมดเลย
เฮ้ยไม่ต้องมีดิ
อะไรหนูทำก่อนหมามีต้องเยอะ
อ๋อเหรอ
หนูทำก่อนตั้งแต่ตอนหนูเปลี่ยนตั้งนานแล้ว
เฮ้ยมีคนทำให้เจ็บตก
อ๋อ
แบบนึงพี่
อ้าว ทำไมมันมีฟัน มันมีว่าเหละไอ้ลิ้นชมพูไม่ค่อยแรงว่ะลิ้นแดงยังแรงกว่าอีก
แต่หนูว่าลิ้นชมพูดีเพราะมันฟาร์มง่ายมันเป็นพายุคอร์นาโด
อืมเดี๋ยวดูดีว่าลิ้นต่อไปกี่บาทอ๋อไม่ได้ต้อง
ลิ้นต่อไป
ออกไปซื้อที่ล็อบบี้ต้องออกไปซื้อที่หน้าแมปในนี้ซื้อไม่ได้
แม้อยู่ดีๆพี่ก็เหลือเงิน18 บาทแล้วก็ได้อันนี้มาด้วย
อยู่ดีๆหนูก็กระเด็นมาตรงไหนก็ไม่รู้ มันมีเห็นปุ่มกระโดดไหมมันมีลองกระโดดมาแล้วมันมีก็จะเจอหนู มีหนูคนเดียวอยู่ตรงเนี้ย
ไหน โอเคเดี๋ยวมีกระโดดไปหา
โดดไปเลยไปหาด้วยกันไปหาหนู
เว้ยเอามาเล่นในนี้
มาต่อสู้กับหมามีได้ หมามียอมตายแทนหนูก็
ป่ะ
reset
ยังไม่ทันจะได้เล่นเลยตายแล้วเดี๋ยวดูดิว่าลิ้นต่อไปเสียกี่บาท
แต่
อ้าวเจอเจเจเลย
ไม่อยากต่อสู้เราต้องลืม
เราต้อง มีแผนต่อสู้
ลิ้นต่อไป 200
อ๋อลิ้นต่อไป200มีซื้อเรียกลิ้นต่อไปดีกว่า
หนูเปลี่ยนก่อน
โอเคป่ะ
เอาเปลี่ยนตอนไหนอะใครก็ได้ทำให้แบทตายหน่อย
อ๋อพี่อยากทำ
เจเจทำให้ตาตายสิครับ
เย่ไม่
มันมี skill อะไรบ้าง skill
พี่อยากทำให้ตัวเองเงินเยอะหน่อย
เจเจดู skill ก่อนดู skill ตรงนี้มันคือ skill
ดูยังไงดูยังไงตรงไหน
อุ้ย
อ๋อ
โคตรดีเลย
skill คือตรงนี้คือกดต่อย คือกดหน้าจอ เข้าใจแล้วเฮ้ยโทษโทษโทษมือลั่น กด skill ตรงนี้นี่คือ skill
ลืมบอกไปว่าอันนี้คือ EP 1เพราะว่าสนุกถ้าสนุกเราจะเล่นหลาย EP
หนูว่าสนุก
เพราะว่าเราเล่นต่อสู้แบบนั้นเราก็จะเบื่อกันแล้ว หาต่อสู้แบบอื่นมาก
แม่ตายแล้ว พี่อยากตายบ้าง
แมทมีเหรียญอยู่700
โอ้ยทำไมเหรียญเยอะ แบทมาซื้อลิ้นใหม่
อยากตายบ้างอะใครก็ได้
เอ้าทำไมหายไปไหนก็ไม่มีคนเลยอะ
เนี่ยแมทเปลี่ยนลิ้นอันใหม่ได้แล้วของแมทเป็นลิ้นขยะแล้ว เนี่ยมีแต่คนได้ลิ้นไฟมีหนูคนเดียวอะ
อ๋อ แบทแมนไอ้นี่ทำกล่องก็ได้ไอ้นี่เพิ่มนะ
ของ skill หนูไม่ค่อยดีเลยอะ skill หนูสามารถปาถังขยะได้
แบทแมนถ้าเราทำกล่องอ่ะมันจะมีน้ำยาอะไรให้เราเก็บก็ไม่รู้ ยาโอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่าหนูทำมามีตาย1 คิว
อ้าวมันมีคิวตรงนี้ด้วยเหรอโอ้มีคิวตรงนี้ด้วย ตอนนี้แบทแมน5คิวมามี1คิวตั้งใจ1คิว
skill หนูกากมากคือปาถังขยะอย่างเดียว skill หนูกาก
อ๋อ ลิ้นสีดำเนี่ยเวลากด combo อ่ะมันเป็นหลุมดำ แต่ถ้าเป็นลิ้นสี ก่อนหน้านี้จะเป็นพายุ นี่พี่สกายอ่ะไม่ใช่พี่สกายพี่สกายยังอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย
เมื่อกี้หนูฆ่าคนได้ หนูปาถังขยะไปดีกว่า
โอ้ ยอีกแล้ว ตกอีกแล้ว
skill หนูมันไม่ค่อยดีอันอย่างนี้
ตอนนี้แบทลิ้นสีอะไร
หนูลิ้นสีขยะ
เดี๋ยวมีดูซิว่าลิ้นต่อไป ใช้เท่าไหร่ลิ้นต่อไป300 แบทซื้อได้นะ
ของหนูมี 300ลิ้นต่อไป300เหรอ
ใช่อู้ทำไมแบทได้เพชรเยอะมากเลยอะ
แต่ อยู่ดีๆมันได้เฉยเลย หนูเอาลิ้นอันที่มามีกับเจเจใช้ด้วย
อ๋อตี
เพราะว่าลิ้นที่หนูใช้กะ
มามีรู้แล้วตีกล่องกับตีถังมันจะมีเพชรด้วย
เฮ้ยมามีตีให้หนูเฮ้ยมามี
กับน้ำยา อุ้ยแบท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 โถ
ได้
1 คิว นี
แบทแม่ นตีมามีให้หน่อยเมื่อกี้มามีตีพี่อะ
โอเค กำลังตามเจเจเพื่อที่จะปกป้อง
อุ้ย แบทแมน
ขอดู skill ก่อนเจ นามิอยู่ไหน
ก็อยู่ในสนามครับ
อยู่เนี่ย
โอ้ยใครอีกแล้วเนี่ย
หนูลอง skill นะเขาดู
แม่
skill เลย
ใครทำนี้จะตกเอ้ยอย่าพูดเลยจะตกแล้ว
มันมีโหมดจริงจังไหมอ่ะ
ใครทำนี้จะตกอ้ายตกอีกแล้ว
หนูทำเขา คนที่ทำแบบนี้ตกอะหนูทำเขาตกอะไรหนูเห็นมันมีไปสนามอะไรไม่รู้หนูเลยตามแบบนี้ไป
โดนมา นี่กลับไปแล้ว นี่อ่ะปะโถ จะขึ้นนี้
เอา
อยากโดนเหรอ อยากโดนใช่ไหม
เลือดหนูเยอะกว่าแบบนี้อีกเลย
ตั้งใจตามมา แน่ แบทเอาแต่คิวมีอ่ะ ดูตารางอันดับดิ แบท9 kill แล้ว ตั้งใจ2แล้วอะ แบบนี้ก็2 EP นี้คือเรามาลองเล่นๆกันก่อนนะ เพราะว่าเรายังไม่เคยมาเล่นเราลอง เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะมาแข่งคิวกันดีกว่า
นี่ไงเดี๋ยวหนูเปลี่ยนลิ้นได้แล้วลิ้นต่อไปของหนูเป็น500นั่นหนูจะกระโดดตกน้ำตาย
EP นี้เราแค่มา survey map ว่าทำอะไรได้บ้างอีก EP หน้าเราจะมาแข่งคิวกันแบบจริงจังโอเคไหม
นี่ไงหนูเอาลิ้นต่อไปได้แล้ว
EP นี้เราแค่ลองเล่น
ทุกคนต้องให้แบทลอง skill นะ
สวัสดีครับพี่ฝนใครอะ
เนี่ย เฮ้ย skill แบทเป็นฟัน
สวัสดีค่ะใครคะ
skill หนูเป็นฟัน ไปละไปสนามกระโดดที่มันเป็นกระโดดอะ ใครเห็นจุดที่มันเป็นกระโดดอะไปเลยไปจุดตรงนั้นเลย ไปดิตรงที่มันเป็นกระโดด
ไหนอะ
นั้นเลย เนี่ยมีคนมาหน่อยหนูมาช่วยหนูก่อนมามี
อุ้ยอย่าเพิ่ง อ่ะกระเด็นมาแล้ว
เนี่ยเขาใช้ skill ฟันอย่าอันในกับหนูเลย หนูใช้ skill ที่มันมีฟันเฮ้ยใคร ตีหนู หนูเห็นกับตาเลยบอกมีตีหนูกระเด็นไปไกลมาก
ใครคิวมาอีกแล้วเนี่ย
เมื่อกี้แบบมีคิวหน
มีเปลี่ยนลิ้นได้แล้วมีเปลี่ยนลิ้นดีกว่า
ู ลิ้นหนูดีกว่ามันมีเพราะหนูเป็นลิ้นที่มันเป็น skill ฟันอะ
ใครเอ่ย
เจเจ ขอลอง skill ได้ไหมเมื่อกี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แค่นิดเดียวเจเจไม่ขอลอง skill นะ เนี่ยไปมาละ ไม่เอ้ย skill เท่
แมทเปลี่ยนลิ้นแล้วเหรอ
เปลี่ยนลิ้นเป็นลิ้นที่มันสามารถ เม็ดซื้อลิ้นที่เป็น500 บาท
แบท แบทใครมาทำพี่แบทใช่ไหม
เมื่อกี้มีคนจะทำเจ้เบสกำลังทำเขาอยู่
FC ตามมาจากใน YouTube ไหมคะ ทำไมเวลาเราพูด YouTube ไม่ได้อะ ตามมาจากช่องแบทแมนใช่ไหมคะ เราไม่อยากรู้ว่าเวลาเราพูดคำว่า YouTube ไม่ได้เหรอคะ พิมพ์ในเกมเวลาพูด YouTube ที่ไรมันจะเป็นแบบขีดๆตลอดเลย เนาะ
ใช่ นี่ไงหนูทำมามีเข้าฟันแล้วมามีตายเลย เฮ้ยลิ้นที่เป็นพายุคอร์นาโดฟาร์มง่ายหนูว่าใช่ไหม
แบท
วันนี้ไปคุยกับ FC กันดีกว่า FC หายไปไหนละอุ้ยโหคนนี้ดู skill คนนี้ดิ นี่ <laughs> คนนี้จ้องแบบนี้อ่ะ
ใครก็ได้ดูให้หน่อยแบทมีกี่คิวแล้ว นี่ ตีมามี เฮ้ยใครใช้ skill อะไร
อย่าเพิ่ง
คราวนี้แบทไม่ทำเจแล้วเดี๋ยวแบทจะปกป้องเจ แล้วแบทจะร่วมมือกับเจเจให้มามีร่วมมือกับทุกคนใน map เอาไหมล่ะ
อ๋อ ที่โดนหมึกดำอ่ะ
เอา เดี๋ยวแบทเอาฟันไปขยี้ให้ มึงจะได้ออก มามีเราไม่ได้อยู่คนละฝ่ายเราต้องมาตี
ตีใคร
ตีมามีอ่ะ เอา
ที่จัดการให้อยู่แล้วเหรอเนี่ยไม่เห็นเลย
ใช่หนูว่าน่าจะไม่อยู่
ยืนคุยกับ
อยู่ แบทเล่นไปเรื่อยๆอยู่ดีๆแบทมีเหรียญอยู่400เอง ดีมามี
ตีมามีแต่ว่าตีมามีก่อนแป๊บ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 อะ
มามี ไปโดนแบตตีมามีแต่มันไปโดนเจ้ นี่ไอแบตตีมามีตายแล้วแล้วก็มีคนมาตีแบตตายอีกอะ
ข้ามนี้อีกแล้ว
เอาทุกคนตายหมดเลยดีเจก็ตาย เฮ้ยลิ้นต่อไปกี่บาทหนูขอดูก่อน
เท่าไหร่ลิ้นต่อไปเท่าไหร่
ลิ้นสีดำลิ้นต่อไปเป็นลิ้นสีดำ800 บาทลิ้นต่อไปของหนู800 บาทเนี่ย
ตบไป
หนูมี skill เป็นฟันที่มันเป็นฟันกัดกัด
โอ้โหใครเนี่ย
เฮ้ยคนที่ใช้ skill ตัดต่อยต่อยอ่ะหนูใกล้จะได้ลิ้นอันนั้นแล้วนะเอ้า
อันนี้เขาให้จอยอะไรมาไม่รู้อะ
ทำไมของหนูไม่ได้ไปจอยอ่ะ
เขาส่งมา ไม่มีสุ่มลิ้นด้วยแบท
ไม่ของมันมีไม่สุ่มลิ้น
กูได้ลิ้นโซ่
เอาอย่างได้
ไม่รู้ใครเขาเชิญนี้มา
มั่ง
เขาเชิญนี้มาสู้ อุ้ย แบทก็ลองกด เข้าร่วมเหมือนมันเป็นสนามต่างหาก
มันไม่มีปุ่มเข้าร่วม
โอ้ ระเบิด
แบทเห็นคนใช้ skill แบบมังกรตลอดเลย เวลาที่เริ่มเบื่อแบทเห็นมีคนใช้ skill แบบ
ฆ่าตัวตายแล้วมัน
โอ้ยใครตีหนูกระเด็นมา นอกแบบเลยกระเด็น
คลิปนี้15 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดคลิปนี้ไปก่อนนะเราจะฝึกเล่นให้เก่ง
ไม่แค่ 20 แค่20 นาที เราจะฝึกต่อ
ไม่เดี๋ยวเราฝึกต่อแล้วเราจะค่อยเล่น EP 2ใหม่ไง โอเคสำหรับคลิปนี้เราสามคน ขอ
ไม่รอให้แบตได้ลิ้นสีดำก่อนลิ้นตัวใหม่
อะไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเป็นคลิป EP อื่นไง วันนี้สนุกไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้เพื่อนๆดูใน EP 2นะแบบนี้หมามีว่าสนุกเลยแหละ เพื่อนๆสามารถตามมาเล่นกันได้นะ ถ้าใครอยากเล่นกับแบทแมนหมามีหรือตั้งใจ add เพื่อนในเกม Roblox มาได้เลยแบทแมนใช้ชื่อว่าพินแบทแมนซ่าใช่ไหม หมามีใช้ชื่อหมามีฝน add มาเล่นกับเราได้นะคะ สำหรับวันนี้เราสามคน
ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด
เราไปก่อนนะคะ
Subscribe ตรงนี้เนี่ยคนเลือดน้อยๆ
ยังพูดไม่จบเลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บาย
บู
บุย ไปแล้วค่ะ